มาแล้วก็เราก็บอกว่าอนุโมทนาบุญ ด้วยนะครับ เอ่อคือเราได้ บุญแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ
คือ เราจะได้ในส่วนของเราที่เป็นเรียกว่ามุทิตาจิต เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ต่างกันไหม พรหมวิหารสี่ตัวเนี้ย เมตตา ไปเกิดเป็นเทวดาอายุหนึ่งกัป กรุณานะถ้าตายไปทรงอารมณ์ตรงนี้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาอายุสองกัป นะมุทิตาไปเกิดเป็นเทวดาอายุสี่กัปนะแสดงมีอานิสงส์มากกว่านะเป็นสองเท่าตัวสองเท่าตัวส่วนอุเบกขาอายุห้าร้อยกัป กระโดดเลย อุเบกขาเนี่ยสุดยอด ในสี่อันนี้นะอุเบกขา work สุด นะอ่า อันนั้น การที่เราคำว่าอนุโมทนามีไหมในพุทธวจนะมีนะพุทธเจ้ามีบัญญัติอนุโมทนา เป็นการชื่นชมยินดีเมื่อเขาได้กระทำความดีไม่ใช่เห็นเขากระทำความดีอิจฉาไหมหมั่นไส้จังอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ถูกต้องก็เป็นอกุศลในจิต นะ อย่างพระเจ้าบอกผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตรเห็นใครให้ทานอย่าไปห้าม แต่โยมบอกอานิสงส์เขาได้ถ้าเขากำลังให้ผิดเพราะพระเจ้าบอกให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ นะสักการะบุคคลที่ควรสักการะเคารพบุคคลที่ควรเคารพนะนั่นต้องเป็นบุคคลที่สมควรนะ นี้การให้ทาน จะให้อย่างไร นะพระเจ้าประเสนทิโกศลตามนะพระเจ้าบอกศรัทธาที่ไหนให้ทำที่นั่น แต่การจะได้มากได้น้อยนั้นก็ต้องพูดแยกไปอีกพระองค์ก็แยกตั้งแต่เรื่องการให้ทานกับสัตว์ ให้ทานกับคน นะ ทุศีลมีศีลนะปราศจากกามเป็นอริยะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ นะให้กับอริยะเนี่ย นะมากกว่าแสนโกฏเท่าตัว ประมาทไม่ได้เลย นะเพราะนั้น เรา <coughs> ให้ทานกับสัตว์ได้ไหมได้แต่มันน้อย ซึ่งพระองค์บอกว่าแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อ นะน้ำล้างหม้อแล้วนะไม่ใช้แล้วเทไปแต่เจตนาหวังจะให้สัตว์เล็กๆในน้ำครำได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญฉะไหนเลยจะทำกับมนุษย์ได้กัน นะทำกับมนุษย์ก็ได้ แต่เรารู้ไหมมนุษย์มีศีลไหมเป็นทักขิเนยบุคคลไหมอย่างนี้ นะ นั้นขนาดสมัยก่อนพระองค์เป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะรวยมาก แจกถาดเงินถาดทอง แปดหมื่นสี่พัน ถาดเงิน แปดหมื่นสี่พัน ถาดกับคนเป็นร้อยเป็นพัน พระองค์นึกว่าพระองค์ได้มหาทานชั้นเลิศ บอกว่าครั้งนั้นไม่มีทักขิเนยบุคคลมาเป็นผู้รับทานเลยสู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้นะแล้วพระองค์ก็ไล่ลำดับมานะอริยบุคคลไล่มาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้จนทั้งการสร้างกุฏิ การรักษาศีลนะการเจริญภาวนาเราเห็นความเป็นอนิจจังอย่างนี้นะ
เอ่อทีนี้มีคำถามค่ะขอโอกาสเจ้าค่ะ คือว่าสมมติว่าอย่างเอ่อโยมทำบุญมาใช่ไหมคะแล้วโยมเจอเอ่อมิสเตอร์ซันโยมบอกว่าเอาเอาบุญมาฝากใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเอาเอาอนุโมทนาบุญเอ่ออย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้บุญแค่ไหนคะ
เออ ในเรื่องเอาบุญมาฝากเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้เอามาฝากกันกันได้แบบนั้นนะ เพียงแต่เราเนี่ยประกาศความดีของเราเราเนี่ยเออเราไปให้ทานมานะ ทีนี้คนได้ยินเราพูดว่าเราไปให้ทานมา หมั่นไส้หรือว่าชื่นชม ใช่ไหมอ่าถ้าเราชื่นชมก็เป็นกุศลในจิตเราไง แต่ถ้าเรามีอกุศลเราแหม ทำเป็นมาคุยอวดอะไรอย่างนี้อ่ะก็เราก็เป็นอกุศล จริงๆเขาก็อาจจะเจตนาดีใช่ไหมซึ่งเอ่อเป็นการที่ว่าชักชวนเหมือนกับว่าเอหิปัสสิโก ผู้เจ้าบอกให้ชวนกันเข้ามาดูในธรรมวินัยนี้นะ เราไปฟังธรรมนะเออธรรมะดีมากเลย เป็นของพระตถาคตนะเธอน่าได้ไปฟังนะ เรามีความชื่นชมยินดีไหมนะอย่างนี้ เพราะนั้นก็ เราทำความดีถามว่ามาบอกหมู่เพื่อนได้ไหมก็บอกได้ แต่ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องบอก ส่วนคนรับฟังก็ควรมีมุทิตาจิตก็คือชื่นชมยินดีก็ดี ตั้งใจฟังเขาว่าเขาทำมานะถูกไหมถ้าไม่ถูกก็เสริมถ้าถูกแล้วก็อนุโมทนา ก็เหมือนกับการกล่าวธรรมเนี่ย ที่คนบางคน ก็คิดว่ารู้ธรรมะดีแล้ว นะผู้เจ้าก็บอกไหนเธอลองพูดไปสิ ถ้าเธอพูดถูกเราจะอนุโมทนาถ้าเธอพูดผิดเราจะเสริมให้สมบูรณ์ขึ้น นะอย่างนี้